الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เรานั้น มีลมหายใจแล้วก็มีเรี่ยวแรงนะครับที่ขยับตัว มามัสยิดโดยเฉพาะในช่วงซุบฮีนะครับ <coughs> จริงแล้วเรื่องการละหมาดนะครับเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับคนมุสลิมอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งเวลาซุบฮีนี่นะครับ เวลาเราไม่ได้ไปทำงานนะครับบางทีเรา นอนตามอำเภอใจตื่นเมื่อไรก็มาละหมาดนะครับ ยิ่งวัยรุ่นของเรานี่นะครับไปกันใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องกระชับตัวของเราเองนะครับ แล้วก็คนในครอบครัว เมื่อใกล้เวลาอาซานก็ปลุก กันขึ้นมานะครับผู้ชายก็มาละหมาดที่มัสยิดนะครับผู้หญิงก็ละหมาดที่บ้านก็ปลุกให้ขึ้นพร้อมๆเรานี่แหละนะครับเพื่อจะได้ละหมาด ซุบฮีก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นนะครับ <coughs> เมื่อวันก่อนนะครับ เราได้พูดสาเหตุนะครับที่มนุษย์ ชอบ กระทำความผิดแล้วก็ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันก่อนได้พูดถึงเรื่อง อัลกอฟลา อานิลละหลงลืม อัลกอฟลาอานิลฮะดัฟนะหลงลืมเป้าหมายของตัวเองว่ามนุษย์นั้นเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่ออะไรนะครับเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องที่สองคือดอฟุนอีมานนะครับเกิดจากอีมานเขาอ่อนแอนะครับก็จึงทำชั่วได้ง่าย แล้วก็ประการที่สาม อันจาลุบิอิซซะติลลาห์นะครับ โง่เขลาเบาปัญญาเบาความในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็วันนี้ครับเรื่องที่สี่ก็ วัสวะสุ อัชชัยฏอนนะครับ ชัยฏอนเข้ามายุแย่นะครับก็เป็นเหตุให้เขานั้น เกิดการทำชั่วทำบาปขึ้นได้มากมายในพื้นแผ่นดินใบนี้นะครับ <coughs> ดังนั้นนะครับเรื่อง วัสวะซะหรือการยุแย่หรือการกระซิบกระซาบนี่นะครับ จริงๆแล้วเกิดได้ทั้งมนุษย์และก็ยินนี่แหละครับในอัลกุรอานในซูเราะห์อันนาส อัลลอฮ์บอกว่า อัลลซีวัสวิสุฟีซุดูรินนาส ที่มากระซิบกระซาบมายุยงส่งเสริมนะครับ ที่เกิดขึ้นในหัวใจมนุษย์มินันจินนะติวันนาสนะครับเกิดขึ้น จากยินและก็มนุษย์ดังนั้นชัยฏอนเนี่ย จะมาในรูปแบบ ที่เป็นยินนะครับมาหลอกลวงเรานะครับแล้วก็ในรูปแบบของมนุษย์นะครับ ไม่ต้องไปละหมาดนะนอนอีกแป๊บนะครับลูกยังเล็กอยู่นะครับ ไปข้างนอกกันนะครับไป ลองยาใจกล้าหรือเปล่าลองดูดิกินแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยยุแย่ในรูปของแบบมนุษย์นะครับดังนั้นชัยฏอนเนี่ยหรือชัยฏอนมาในรูปของยินก็ได้ของมนุษย์ก็ได้นั้นเราก็ต้องระวังนะครับ ในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าอินนัชชัยฏอนะยะจรีมินันอินซิ มะจรัดดัม แท้จริงชัยฏอนจะเข้าสู่มนุษย์เหมือนกับเลือดที่ไหลในร่างกายของมนุษย์นะครับ อยู่กับมนุษย์นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับมันอยู่ในสายเลือดของเรานะครับ ถ้าเราไปศึกษาเรื่องของชัยฏอนเรื่องของยินเนี่ย มันฝังอยู่ใน ใกล้ตัวเราที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> ดังนั้นนะครับ มีคำพูดอยู่ คำหนึ่งของ อิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับเป็นคำพูดของอิบนุกอยยิมนะครับ ท่านบอกว่าซาลาซุจิฮาติน ยะดคุลุมินฮัชชัยฏอนอัลลัลอับดี สามอย่างที่ชัยฏอนนั้นจะเข้าสู่ผู้เป็นบ่าวก็คืออะไร อันอิสรอฟู ฟินมุบาฮาตนะครับ การฟุ่มเฟือยในสิ่งที่เป็นที่อนุมัติอะไรบ้างนะครับสิ่งที่อัลลอฮ์อนุมัติให้เรา ทำได้นะครับอย่างเช่นนะครับ เราใช้จ่าย ของที่ไม่จำเป็นนะครับ ซื้อมาใช้มานะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับโทรศัพท์มือถือนะ มันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับเหมือนกับ สิ่งที่ห้าไปแล้วนะครับถ้าเราไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ จะใช้จ่ายอะไรก็รู้สึกว่าจะติดขัดไปหมดนะครับจะติดต่อสื่อสารผู้คนเป็นเรื่องที่ยากนะครับแม้แต่ในเรื่อง ต่างๆนะครับ จะไปธนาคารก็ต้องมีเรื่องของโทรศัพท์มาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเราไปแล้วนะครับวันหนึ่งเราไม่ได้ใช้มันเหมือนกับ เราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ ที่ผมว่า ฟุ่มเฟือยในสิ่งที่เป็นที่อนุมัตินะครับ เราใช้มันได้นะครับแต่ว่าบางคนมี2เครื่องไม่พอ3เครื่อง4เครื่องเต็มไปหมดมันเกินความจำเป็นนะครับเช่นรถยนต์ก็เช่นกันนะครับมีคัน2คันก็พอใช้แล้วนะครับบางคนซื้อเป็นเหมือนกับเครื่องประดับ ออกป้ายแดงมาเดี๋ยวคันเดี๋ยวคันนะครับมันก็ไปยุ่งกับเรื่องของ ถ้ามันเป็นเงินสดมันก็คงไม่เป็นไรนะครับแต่บางทีมันไปยุ่งพัวพันกับเรื่องดอกเบี้ยสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องห้ามบ้านกันเช่นเดียวกันนะครับมีหลังหนึ่งไม่พอเดี๋ยวไม่มีบ้านตากอากาศตรงนู้นตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเงินสดมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่เมื่อมันไปเกี่ยวพันกับดอกเบี้ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่อง บาปของเราเช่นเดียวกันนะครับ และคำพูดที่สองของ อิบนุกอยยิมบอกว่า วัลกอฟละตุอันซิกริลละห์ การเพิกเฉยในการรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับเพิกเฉยคือวันวันหนึ่งไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วครับปล่อยอารมณ์ปล่อยใจของเราไปกับดุนยานะครับทำงานก็ไม่รู้ละเวลาละหมาดกี่โมงฉันไม่รู้ละ เดี๋ยวไปรวมกันที่บ้านในครั้งเดียวกันนะครับกุรอานก็ไม่ได้แตะสัปดาห์หนึ่งอยู่กับการทำงานกุรอานไม่ได้แตะนะครับ นี่แหละครับทำให้เราหลงลืมในเรื่องการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนะครับวันนี้เราต้องสร้าง บรรยากาศความเป็นมุสลิมของเราในชีวิตประจำวันของเรานะครับเราจะขึ้นรถลงเรือก็ต้องอ่านดุอานะครับมีเวลาว่างสักนิดนึงก็อ่านอัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ อัลมุศฮับนะครับที่เป็นหนังสือเนี่ยแหละครับเป็นเล่มเนี่ย เล่มเล็กๆก็ติดตัวไว้นะครับหรือใช้ในรูปแบบของการท่องจำในซูเราะห์ หลายๆซูเราะห์นะครับซูเราะห์สั้นๆบางซูเราะห์ยาวๆบ้างหรืออ่านอายะห์ที่มันอ่านง่ายๆนะครับก็ฝึกฝน ช่วงที่เราขับรถลงเรือนะครับเราก็อ่านกุรอานละดีที่สุดนะครับ <coughs> และคำพูดที่สามของอิบนุกอยยิมบอกว่า วะตะกัลลุฟุมาลายะนี ฮีนะและการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้แหละครับ อย่างเช่นอะไรนะครับเราใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะครับ <coughs> บางทีนะครับ เรา บางคนเนี่ย ลูกหลานติดเกมนะครับเอาตังค์ไปซื้อเกมนะครับถามว่าเกมมันเกิดประโยชน์นะไม่เกิดนะครับมันล้างสมองเราในหลายๆเกมนะครับบางคนที่สร้างความรุนแรงนะครับไปฆ่าคนนู้นคนนี้นะครับก็เกิดจากเด็กเหล่านี้เลยไป ติดเกมนะครับจนลืมนึกไปว่าไอ้เกมที่ติดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องปลอมแยกไม่ออกแล้วเด็กแยกไม่ออกนะครับมันก็กลายเป็น โศกนาฏกรรมที่ให้เราเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่เป็นประจำที่เป็นข่าวคุกโคมนะครับ <coughs> ดังนั้น การใช้จ่ายเนี่ย ต้องให้มันเกิดประโยชน์ด้วยถ้าใช้จ่ายแล้วมันไม่เกิดประโยชน์เงินทองทุกบาททุกตังค์นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนเราแน่นอนว่าเงินที่เราให้ลูกเราไปนั้นเอาไปทำอะไรนะครับเอาไปใช้ในสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ คนมุสลิมเนี่ย จะต้อง ระวังนะครับระวังตัวของเราเอง แล้วก็ลูกหลานของเรานะครับอย่าได้ตกเป็นเหยื่อของชัยฏอนและก็อารมณ์ใฝ่ต่ำของเราเองนะครับขอฝากพี่น้องไว้สั้นๆกันนี้แหละครับอัลกุลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุม วะลีซาอิริลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์